สวัสดีค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาญจนาวดี took zaa มหาเศรษฐีนะคะ ช่วงหยุดอยู่บ้านนะคะ เป็นวันหยุดเราจะทำอะไรแก้เครียดกันนะคะ เราก็จะทำเค้กกล้วยหอมค่ะ โดยใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ วิธีการของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือจะไปดูคลิปหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้ขอบคุณอาจารย์ YouTube ทุกท่านนะคะ เทน้ำมันลงไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะทำให้มันเป็นแบบคาราเมล น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ แล้วก็จะทำให้น้ำตาลทรายแดงละลาย คนให้ละลายนะคะ เพื่อเวลา เราก็จะมาตีไข่กันนะคะ นี่ ไปซื้อมาแล้วแนวตีไข่ อันละ 90 บาทเด้พี่น้อง นี่ มีอันเล็กกับอันใหญ่ก็เลยบอกว่าเอาอันใหญ่เลย จากนั้นก็ใส่นมไป 1 ส่วน 3 ถ้วย น้ำมันไป มันต้องตีให้ฟูเด้ บ่ซั้นขนมมันบ่ฟู อีหลี ลองแล้ว ตีแบบบ่มีเครื่องตีอะ ตีเบาไป ขนมมันบ่ฟู เฮาก็สิคนให้น้ำตาลมันละลายนะคะ ให้น้ำตาลมันละลาย เพื่อให้มันเป็นคาราเมล บ่ละลาย กล้วยหอมนะคะ ต่อไปเราจะบี้กล้วยหอมนะคะ ใช้กล้วยเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างงอมแล้วนะคะ ก็เอาส้อมนะคะ บี้ๆ เลย 5 ลูก 20 นะคะ คือถ้าได้มาแล้วเนี่ยต้องแกะแล้วก็แช่ฟรีซไว้นะคะ มันถึงจะไม่งอมเยอะนะคะ นี่แช่ตู้เย็นแล้วเขาก็สุกไปตามที่ของเขานะคะ งอมได้เรื่องมากเลยนะ อันนี้ครั้งที่ 2 นะคะที่ทำเค้กกล้วยหอม เดี๋ยวถ้าโควิดซาจะไปซื้อไอ้ถ้วยมานึ่ง ถ้วยฟอยล์นะคะ มานึ่งเป็นเค้กกล้วยหอมนึ่งนะคะ ก็หัดไว้ต้องมีขนมสักอย่างที่เราทำเป็นนะคะ เผื่อไปช่วยงานบวชงานทำบุญไปแจกนะคะ เม็ด ใส่มะนาวไปเพื่อจะไม่ให้มันดำนะคะ เราชอบบี้มือมากกว่า บี้ไปให้ละเอียดนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ไม่หวานมากนะเพื่อน ตีให้ละลาย ทีนี้นะคะเราก็จะ ไปร่อนแป้ง ลม ทำอยู่คอนโดชั้น3นะคะเพื่อนๆลมน่าฝนจะตกนะคะเพราะว่าร้อนมากเลยอ่ะ แล้วก็ใส่ผงฟู กับเบกกิ้งโซดา ลงไปเลยนะคะ โอเค นะคะ จากนั้น เราก็จะค่อยๆเอาแป้งมาใส่ แบ่งใส่นะคะ ค่อยๆ ตะล่อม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 ขึ้นเข้ากัน นี่นะคะเราก็น้ำตาลเราละลายแล้วนะคะแล้วก็เอากล้วยที่เราหั่นไว้นะคะไปวางก้นหม้อนะคะเพื่อที่เวลาอบมานะคะกล้วยมันก็จะได้อยู่ก้นหม้อนะคะแล้วเราก็แป้ง ที่เราผสม แล้วนี่นะคะตีมันจะ แป้งมันจะข้นๆนะคะทุกคนคือถ้าแป้งมันไม่ข้นเหนียวเนี่ยก็จะเนื้อไม่ได้เนี่ยมันต้องเป็นประมาณเนี้ยคือมันจะแบบ เป็น ยังไงอะเขาเรียก นุ่นนุ่นนุ่นเป็นแบบเนี้ยเป็นแป้งอะเป็นจีบอกว่าไงอะพี่น้อง ข้นๆจักหน่อยบ่แล้วเกินไปอย่างสินะเพราะแป้งเขาได้ทีแล้วเขาก็สิเอา กล้วย ใส่มาเลย เข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็จะหยอดนะคะ ใส่กล้วยแล้วนะคะ เราก็จะโรยลูกเกดนะคะ ด้วย โอเค เหลือไว้โรยหน้าด้วยนะคะ นี้ก็จะเท เรียบร้อย ไล่ลม ไปนึ่งได้ค่ะ เราก็เลือกตรงช่องที่ทำเค้ก นี่ ให้พี่น้อง ถาเบิ่งสิเป็นจั่งใด สำเร็จแล้วนะครับ เค้กกล้วยหอม หน้ามันร่อนนิดนึงนะคะ ก็นุ่มๆ ดี <laughs> ไม่ค่อยหวานนะคะ โอเค กินได้ แซ่บอยู่